กรดอะมิโนจำเป็นผักผลไม้สกัด และวิตามินแร่ธาตุถึง 15 ชนิด คอเลสเตอรอล 0%ไม่เติมน้ำตาล สูงทำให้คุณใจสั่นได้เวลา
ความจริงข้างใน ฉันทำออกมาดี มันไปด้วยกัน คือทำได้แค่ยอมและนั่งคิดถึงคงทำได้เท่านั้น ยอมฉันไปสักเท่าไรก็ยอมเวลากลับไปไม่ได้
วน Human Grade สูตร Complete and Balance สารอาหารครบถ้วนจาก A ถึง Zinc อร่อยไม่เค็ม อยากให้น้องหมาน้องแมว มีสุขภาพที่ดี ต้อง Life Made ดูแลครบ จบที่ Life Made หาซื้อได้ทางออนไลน์ และร้าน pet shop ชั้นนำทั่วไป
นี่ท่านเทพข้ามีอิทธิฤทธิ์ใหม่
ไหวเหี้ย มันก็ไม่ได้มีรูอะไรขนาดนั้น
อืม
รูนี้เหรอหรือรูนี้